สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าทำ YouTube work หรือเปล่า เปิดรายได้ YouTube ตั้งแต่ศูนย์ sub จนถึงแสน sub ก็เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่เดือนนะแสน sub ของเราทำตอนนี้สายไปไหมโอเค มาดูกันหน่อยของเราเนี่ยก็ทำมาอีก สอง เดือนนะจะครบ สี่ ปีเรียบร้อย อันเนี้ยบอกก่อนเราทำงานประจำไปด้วยแล้ว YouTube เนี่ยก็เป็นงานเสริมก่อนจะไปดูรายได้ เราก็ต้องดูก่อนว่าทั้งหมดที่คลิปเราเนี่ยทำออกมามีกี่คลิปนะแวบอ่ะอันนี้ช่องเรานี่ หกร้อยสี่สิบเก้า รายการนะครับผม อันนี้มันจะรวม Shorts รวมวิดีโอทั้งหมดเลย คำนวณให้แบบรวดเร็วนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดหน่อย แล้วก็มาดูรายได้ทั้งหมดไอ้หกร้อยสี่สิบเก้า รายการเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่โดนแบนติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองติดแดง แล้วก็มีคลิปยอดวิวเยอะสุดยอดวิวน้อยสุดใช่ไหมแต่เราจะเอาเฉลี่ยนะก็คือทุกคลิปเนี่ยเท่ากันหมดเลย แล้วไอ้หกร้อยสี่สิบเก้า รายการเนี่ยมันคิดเป็นเงินกี่บาทนะครับผมก็มาดูกันหน่อยดีกว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยของเราก็ตลอดอายุเลยนะ
Okay.
ตั้งแต่คลิปแรกเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เฮ้ยดูเหมือนเยอะแต่อันนี้ สี่ ปีนะ ถ้าเกิดว่าบอกเลยไม่ใช่top สิบ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปไม่ได้มีงานนอกไม่ได้รับงานสปอนเซอร์เนี่ยคือค่อนข้างน้อยนะอ่ะมันน้อยยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่า ก็อันนี้ยอดทั้งหมดนะ ตั้งแต่เราทำมาเกือบ สี่ ปีเนี่ยเดี๋ยวมาหารไอตัวคลิปหนึ่งเนี่ยมันได้กี่บาทนะ อันนี้ก็เฉลี่ยเราทำมา หกร้อยสี่สิบเก้า คลิปนะ เอามาหารแล้วเนี่ยเหลือคลิปละ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับผม แล้วคลิปหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่ในการทำนะ เราตีไปเลยนะคลิปหนึ่งแปดชั่วโมง อันนี้คือให้กลางๆเลย ที่จริงถือว่าน้อยเลยนะ ปกติแล้วถ่ายคลิปนี้ก็ไม่นานหรอกแต่ว่าตัดต่อเนี่ยโคตรนานเลย ก็เกือบจะเทียบเท่ากับรายได้ขั้นต่ำเลยใช่ไหมอ่ะมาดูต่อกันหน่อยดีกว่านี่คลิปแรกของเราเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าวิวนะครับผมเกือบ สี่ ปี สาม ปีที่แล้วอ่ะแล้วก็กดมาแล้วก็มาดูรายได้ก็ได้ อันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทจุดสี่สตางค์นั่นเอง แต่มาถัวเฉลี่ยเนี่ยเอาคลิปเยอะสุดมาด้วยก็รวมๆแล้วเนี่ยสี่ร้อยสามสิบ บาท ถ้ามีแต่รายได้ของ YouTube เนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มนะ ไปทำงานทั่วไปยังได้เยอะกว่านี้อีกใช่ไหมอันนี้เราตีง่ายๆเลยต่อคลิปต่อวันก็ได้ ที่จริงมันใช้เวลาเยอะกว่านี้แล้วก็บางทีมันหลายวันด้วยนะอ่ะแล้วเขาอยู่กันได้ยังไง มันก็มีหลายช่องทางในการรับรายได้นะ นอกจากจะเป็นตัว ad หรือว่าตัวโฆษณาจาก YouTube เนาะอันนี้มันจะมาจากโฆษณา แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะมีตัวนี้ YouTube Premium ไม่ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมาแรงมากเลยนะ YouTube Short เนี่ย แล้วเอาคลิปจาก TikTok เนี่ยดูดมาลงนะ ไม่ใช่ดูดคลิปอื่น แต่ว่าดูดคลิปเราจาก TikTok ของเราเอง คือมันค่อนข้าง work มากเลย อันนี้ก็จะเป็น Short นะ อันนี้ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา เอาตลอดอายุการใช้งานเลยอ่ะเนี่ยเราก็ได้เพิ่มผู้ติดตามมา หนึ่งหมื่นห้าพัน เกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเนาะมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม แล้วเขาก็จะมีรายได้ด้วยนะสำหรับตัววิดีโอ Short เนี่ย ซึ่งเราก็ไปดูดมาจากตัว TikTok ของเราเอง อันนี้มันจะเป็นอันที่เยอะที่สุด มันก็จะมีอันที่ไม่มีเลยบ้างอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้มันตั้ง ห้า ล้านกว่าวิวนะอ่ะมันก็จะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ บาท ห้า ล้านวิว หกร้อยหกสิบ บาท โอเค ได้ค่าแรงมาสองวันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาเรื่องเลยนะครับผมอ่ะแล้วมีรายได้ยังไงอีกมันถึงจะอยู่รอดได้ใช่ไหมในส่วนของการทำ YouTube เนี่ยก็จะมีแบรนด์ติดต่อมาให้เรารีวิวสินค้าแล้วก็คิด rate กันไปใช่ไหมว่าคลิปนี้กี่บาทแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมจำนวนผู้ติดตามคุณภาพงานวิดีโออะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายได้อย่างที่สองเนาะแบรนด์จ้างมาให้รีวิวอย่างที่สามก็คือเราซื้อสินค้ามาใช้เองแล้วเราก็รีวิวใช่ไหมในส่วนของ Shopee Lazada มันก็จะมี Affiliate อย่างเช่นเราซื้อมาใช้งานเองแล้วไหนเห็นว่า work เนี่ยเราก็เอามารีวิวแล้วเราก็แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปแล้วเวลาเพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปซื้อสินค้าหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปเราเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมด้วยอย่างเช่นซื้อสินค้ามันราคาหนึ่งร้อยบาทเราก็จะได้หนึ่งบาทอะไรประมาณนี้นะและนี่ก็จะเป็นรายได้ช่องทางที่สามของยูทูบเบอร์นั่นเองนะครบแสน
Okay.
sub แล้วเราก็เพิ่งไปกดรับมานะครับผมในส่วนของโล่นั่นเองโอ้โหไม่เสียเงินเลยปกติส่ง FedEx มานี่เอาเรื่องเลยนะครับผมมี congratulation มาด้วยโล่เงินนะครับผมอ่าเหลืออีกแค่ เก้าแสนเท่านั้นเองเราก็จะได้โล่ทองกันแล้วโอ้โหอีกไกลเลยนะครับผมอ่ะดูกันหน่อย receiving your team โอเคมีการ์ดมีคำยินดีแล้วก็มีแบบมาเตือนใจเราด้วยนะครับผมแล้วก็เป้าหมายของเราอะไรเป็นยังไงกันบ้างแล้วมีร่วมแสดงความยินดีมาให้เรานี่พร้อมแปะเลยนะครับผมสวยมากด้านหลังโอ้โหมารีวิวทั้งนั้นตอนที่เราสั่งเนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกด้วยนะว่าจะเป็นชื่ออะไรใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะครับผมของเราก็ใส่Mi Moreชื่อช่องไปเนาะเดี๋ยวขอตั้งเอาไว้ก่อนแล้วทำ YouTube ตอนนี้มัน work หรือเปล่านะก็คือตอนเนี้ยใครที่ทำ TikTok อยู่ก็อยากจะแนะนำก็แค่เอาตัวคลิป TikTok อะมาลงก่อนก็ได้ในส่วนของ YouTube เนาะแล้วทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะดันพวก short clip ด้วยนะเดี๋ยวมันสู้อีกแอปไม่ได้ใช่ไหมในส่วนของคลิปธรรมดาเนี่ยก็โอเคนะคือมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะแต่ก่อนคือแบบใครมียอดผู้ติดตามเยอะก็จะได้เปรียบใช่ไหมลงคลิปไปคนก็ดูลงคลิปไปคนก็ดูแต่เดี๋ยวนี้ใช้ระบบแบบ TikTok แล้วนะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบมี Subscriber เยอะเราเป็นผู้เริ่มต้นเป็นคลิปแรกคนดูนานคนกดเข้าไปหน้า feed คนคลิกเยอะเราก็สามารถปังได้ภายในคลิปแรกสองคลิปแรกเลยนะสรุปเลยช่วงนี้ก็ยิ่งน่าทำกว่าแต่ก่อนถึงแม้รายได้จาก
Okay.
YouTube อย่างเดียวไม่ค่อยเยอะหรือว่าทำสายอื่นเนี่ยไม่ได้รีวิวของสายกินสายเที่ยวมันก็มีรายได้จากช่องทางอื่นยังไงมันก็มีนะอย่างเช่นเราเลี้ยงมดเนี่ยก็จะมีคนที่เขาขายมดหรือว่าคนที่เขาขายรังมดก็เอ้ยติดต่อมาสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นรังหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมเราแค่ทำของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีติดต่อกันมาเองนะมันก็มีรายได้ช่องทางอื่นๆอีกมากมายที่เราคำนวณไม่ได้นะอย่างเช่น connection แล้วก็แฟนๆที่ดูอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะเริ่มต้นแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอุปกรณ์ไม่พร้อมนี่เดี๋ยวนี้ก็มีมือถือกันทุกคนใช่ไหมมันก็ง่ายมากๆเลยนะให้เพื่อนๆเนี่ยลองหยิบขึ้นมาเลยนะครับผมอ่านี่ รีวิวโล่เงิน หนึ่งแสน subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานเลยนะในส่วนของของแจกเนี่ยก็รอติดตามทางช่องได้เลยนี่ก็ได้มาแล้วคลิปหนึ่งนะครับผมไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์เรากันก่อนอ่ะด้านล่างตรงกลางนะตะกี้เราอัดมาแล้วกดบวกอัปโหลดวิดีโอนี่ชวบเอาเรียบร้อย
หนึ่งอ่ะ
รีวิวโล่เงิน สร้างช่อง YouTube แล้วก็หารายได้จาก YouTube ได้แล้วนะ แต่มันจะต้อง หนึ่งพัน Subscriber ไปก่อนใช่ไหม มาดูช่องของเรากันหน่อยอ่าสร้างมาแล้ว no view หนึ่งคลิปเรียบร้อยนะครับผมง่ายๆเลย นะโอเค เสร็จแล้วก็ไปทำคลิป YouTube กันได้เลยนะ มีเวลาว่างมันก็ไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันมาอย่างเหนียวแน่นเลยนะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย